มาดูตัวอย่าง เรื่องเลขอนุกรม เลขต่อจาก ยี่สิบห้า เนี่ย เลขตรงเนี้ยมันคือเลขอะไร ปกติแล้วเรื่องเนี้ย เราก็จะหาผลต่างระหว่างก้อนแต่ละก้อนเนี่ย แล้วก็จะโยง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 ลงมาเรื่อยๆ ซึ่งวิธีนั้นนะ สำหรับโจทย์ข้อนี้ใช้วิธีนั้นไม่ได้ เราอาจจะต้องลองดูก่อนนะ ลองดูก่อน ทีนี้ข้อนี้ เราก็สังเกตว่าเออสังเกตว่า เลขเนี่ยมันเป็นลักษณะของ เลขยกกำลัง มาดูแนวคิดนะ จะค่อยๆสอนนะ อาจจะช้านิดนึงเพราะจะค่อยๆอธิบาย มาดูแนวคิด เลขเนี่ยมันเป็นลักษณะของเลขยกกำลังเอามาดูก้อนแรก สามสิบสองเนี่ยมันเป็นอะไรได้บ้าง ตัวเดียวเลยก็คือ สองกำลังห้า อ่าเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน ต่อมา แปดสิบเอ็ด แปดสิบเอ็ดเราน่าจะคุ้นกับ เก้ากำลังสอง เก้า เก้า แปดสิบเอ็ด ทีนี้ มันไปต่อได้ไหมมาดูนะ หามาก่อนหามาก่อน เก้ายกกำลังสอง เอาเฉพาะเลขเก้าก่อน ดูสีเป็นหลักนะ เก้าก็คือสามกำลังสอง แล้วก็ทั้งหมด ยกกำลังสอง และมีค่าเท่ากัน กำลังซ้อนกันเอาเลขชี้กำลังคูณกันสองไปคูณสองเป็นสี่ แสดงว่า มันสามารถเป็นได้อีกหนึ่งตัว แปดสิบเอ็ดนะ มันก็คือ สามกำลังสี่ เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน ต่อมา มาดูหกสิบสี่ หกสิบสี่เนี่ย เราจะคุ้นกับ แปดกำลังสอง แปด แปดเท่าไหร่หกสิบสี่ ทีนี้มาดูหนทางมานะ แปดกำลังสอง ไปต่อได้ไหมอ่าดูสีเป็นหลักนะ แปดกำลังสองไปต่อได้ไหม แปดเนี่ยมันเกิดจาก สองยกกำลังสาม สองคูณกันสามครั้งได้แปด แล้วก็ทั้งหมด ยกกำลังสอง ดูสีเป็นหลักนะ สังเกตนะ กำลังซ้อนกันเอาเลขชี้กำลังมาคูณกัน มันจะกลายเป็น สอง ยกกำลังสองคูณสามเป็นหก ที่สังเกตนะ เลขตรงนี้ไม่เท่ากัน ให้เราลองสลับเลข ลองสลับเลขนะ กลายเป็น สอง ยกกำลังสอง ทั้งหมดกำลังสาม สลับเลขสลับเลข เอาสองไว้ในเอาสามไว้นอกมีค่าเท่ากัน สองกำลังสองได้สี่ สองยกกำลังสองอ่ะดูสีเป็นหลักดูสีเป็นหลักอ่ะขอเปลี่ยนสีก่อน กลายเป็นสี่ กำลังสาม แสดงว่า แปดกำลังสองเนี่ย แปดกำลังสองเนี่ย มันก็แยกเป็น สองกำลังหก แล้วก็สี่กำลังสาม นะเอาแปดกำลังสองมาคิดนะ มันจะได้สองทาง สองกำลังหก สี่กำลังสาม สองกำลังหก ก็ได้หกสิบสี่ สี่ยกกำลังสามก็ได้หกสิบสี่ ไอ้สองเลขนี้คิดมาจากแปดยกกำลังสอง ค่อยๆคิด วงไว้ วงไว้ ยี่สิบห้า อ่าต่อมาอีกตัวนึงนะยี่สิบห้า ยี่สิบห้าใกล้จะได้คำตอบแล้ว ยี่สิบห้ามีตัวเดียวคิดไม่ยาก มันคือห้ายกกำลังสอง เป็นอื่นใดไม่ได้ ห้ากำลังสองได้ยี่สิบห้า แล้วเราจะใช้ตัวไหนแน่นอนหัวท้าย ดูที่ไฮไลท์นะ มาดูลักษณะการเพิ่มขึ้น สองกำลังห้า สองก็ต้องมา มาสาม สองมาเก้ามันโดดไป สองก็ต้องมาสาม สามก็ต้องมาอะไร สามมาแปดไหมสามมาสองไหมสามก็ต้องไปสี่ แล้วสี่ก็ต้องมาห้าโอเคสวยงาม แล้วดูเลขชี้กำลัง ห้า ดูที่ไฮไลท์นะขอไฮไลท์อีกสีหนึ่ง มันไม่เข้ม โอเคชัดเจน แล้วมาดูเลขชี้กำลังห้า สี่ สาม สองขอกากบาทตัวที่ไม่ใช้ จะได้ ไม่เกะกะ อันนี้ใช้อันนี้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  เพราะฉะนั้นเลขต่อไป ดูฐานนะ สอง สาม สี่ ห้า ต่อไปก็ต้องเป็นหก ต้องเป็นหกแน่นอนฐานเป็นหกแน่นอน แล้วมาดูเลขชี้กำลัง ห้า สี่ สาม สองก็ต้องเป็นอะไรเป็นหนึ่ง แสดงว่าคำตอบ เป็นหกกำลังหนึ่ง หกกำลังหนึ่งก็มีค่าเท่ากับหก แสดงว่าข้อนี้ตอบหก ตอบช้อยข้อคอควาย เรียบร้อย ทีนี้ข้อต่อไป ฝาก ทำนิดนึงเดี๋ยวมาเฉลย